สวัสดีเช่นเคยครับ วันนี้อยู่ลาดอุทิศ สี่สิบสอง นะครับ Google เลยนะครับบ่อตกปลาป้าหวี เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ วันนี้ผมมาเปิดบ่อให้เขาเลยนะ ยังไม่มีใครมา <laughs> เดี๋ยวเช้านี้จะลองตกปลาช่อนดูก่อน เดี๋ยวเช้านี้ตกเป็นแบบ Texas rig นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน Rapala นะครับ Trailblazer แบบสี่ท่อนนะครับ รอกก็จะเป็น Daiwa Alpha ซี ที เอส วี สาย พี อี หนึ่ง ตะกั่ว ห้า กรัม ก็เลาะตลิ่งครับ เลาะตลิ่งไปก่อน เหตุผลที่ผมใช้ ห้า กรัม เพราะว่า เออมันจมเร็ว แล้วแต่วัตถุประสงค์ด้วยว่าจะให้ปลามัน เอ่อ จะให้เหยื่อมันอยู่ตรงไหนของระดับน้ำ อย่างผมเนี่ย ผมชอบให้เหยื่อมันอยู่หน้าดินนะครับ หน้าดินตลอด มันก็จะรกๆนิดนึง ท้ายบ่อ ปล่อยจมนะครับ ค่อยๆกรอมา ที่กอต้องย้ำๆนะ สองสามไม้ สามสี่ห้าหกเจ็ดไม้ ที่ปลามันเห็นแต่มันยังไม่กัดนะครับ ทีแรก ไม่มีเราก็เคาะซ้ายเคาะขวาริมตลิ่ง บางทีจุดที่เราเดินเลยมาแล้วเนี่ย มันอาจจะมีตัวก็ได้ <coughs> ตกแบบ Texas rig นี่คือต้องใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ เดินไปเรื่อยๆ เดิน เดินเหยื่อไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่ามันอยู่ที่จินตนาการนะ อยู่ที่จินตนาการก็คือเราจะจินตนาการให้เหยื่อมันออก action ยังไง ใต้น้ำเหมือนปลากำลังกินเหยื่ออยู่หน้าดิน แล้วก็ว่าย แล้วก็กินเหยื่อนี่ครับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย กัดหนอนยาวนะครับ อุ้ยคลอง โอ้โหคลองข้างบ่อก็สวยนะ เดี๋ยวลองตีดูนะ ตีไปฝั่งนู้นดูเผื่อมีปลาเกาะตลิ่งอยู่ ฟึบ กัดแล้วครับ ปลาคลองครับ ปลาคลองโอ้โหโอ้ยหลุด โอ้โห เสียดาย ตัวใหญ่ด้วย เอาใหม่ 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 เผื่อมันกัดอีก โหเหยื่อตัวนี้เขาหมานจริง โอ้ยวิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลยปลาอะไรไม่รู้ ปลานิลเปล่าวะโอ้โหวิ่งยาวๆ ไหนวะ โอ้โห โอ้โหโดนโดนอะไรเขาแล้ว หมดสปูนแน่ โอ้โหเรียบร้อยปลาอะไรกินเหยื่อปลอมเข้าไปแล้วครับ เอาให้ได้นะตัวนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ช่อนแน่นอนโอ้โห ดูครับ ดูครับไปนู่นแล้ว โดนอะไรเนี่ยสวายหรืออะไรเนี่ย มันมากัดแล้วมันวิ่งเลยอ่ะชิบหายแล้ว งานเข้า อือหืออือหือดูดูครับ ไปไม่เลิก สายต่อด้วย จะขาดไหมเนี่ยเอออย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ พอวัดเท่านั้นแหละวิ่งจูดเลยครับตีเหยื่อปลอมลงไปนะ มันกัด ปลาอะไรมันกัดอยากรู้ โอ้โหเกี่ยวหางสวายสิมั้งเนี่ย หมดแรงละ อยู่ๆมันพาสายวิ่งไปเลย โอ้โหโดนสวายเข้าไปครับ เกี่ยวหางด้วยโอ้โห Texas rig สวาย ทางนี้ดีกว่าครับ โอ้โหกี่โลเนี่ย ทุลักทุเลจะตกน้ำไหมเนี่ย อ๋อหลุดแล้วครับ นี่ครับสวายครับ เดี๋ยวปฐมพยาบาลก่อนนะ โอเคแข็งแรง ไปแล้ว ปล่อยจมไปนะครับ ค่อยๆเคาะมา ให้เหมือนไส้เดือนมันกระดึบกระดึบอยู่หน้าดินอ่ะ ช้าๆไม่ต้องรีบ หยุดบ้างอะไรบ้าง หยุด เคาะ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 หยุด เก็บสาย เคาะเคาะเคาะ แล้วกัดอีกแล้วครับโอ้โหวิ่งยาวเลยปลาช่อนด้วยฟองแตกเลย ตะกั่วมันอยู่ตรงนี้ปลามันลากออกไปตรงกลาง ต้องไล่สายดีๆเบ็ดยังไม่เปิดนะ เมื่อกี้ปลามันกัดใช่ไหมผมก็ ส่งสายปุ๊บปลามันก็วิ่ง ไอ้นี่ผมเก็บสายไม่ดีตะกั่วมันยังอยู่ริมตลิ่งอยู่เลยแต่ปลามันลากไปกลางบ่อแล้ว นี่แหละฮะเสน่ห์ของเท็กซัส เฮ้ยโอ้โหกัดกระชากเลยครับ นั่นฟองแตกเบ้อเลย เห็นไหมฮะ สายวิ่งไหม วัดดูดีกว่าครับ โอ้ย ไม่อยู่โอ้โหมีตัวนะ มีตัวมีตัวเอาเว้ยกัดกระชากคันเลย